เรามาทำสมุนไพรล้างหลอดเลือดกันนะครับ นี่คือสูตรที่สืบทอดกันมายาวนานของจีน ผสมกับความรู้เรื่องสารสกัดในปัจจุบันเข้าไปนิดหน่อย สูตรล้างหลอดเลือดที่ว่านี้นะครับ เราเอาขิงแห้ง พุทราจีนแห้ง กับเห็ดหูหนูดำ มาตุ๋นรวมกันเป็นเวลาประมาณสี่ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนวิธีโดยละเอียดกัน เริ่มต้นขึ้นมา เราไปซื้อส่วนผสมยาก่อน สำหรับขิงแห้ง ให้หาจากร้านยาจีน หรือตลาดเยาวราช ถ้าหาไม่ได้จริงๆ จะเอาขิงสดในตลาดทั่วไปก็ได้ ที่อยากให้เป็นขิงแห้งก็เพราะว่าเอาตามครูบาอาจารย์ทางสมุนไพรไทยนะครับ ที่ท่านว่าออกฤทธิ์ดีกว่าขิงสด ส่วนพุทราจีนกับเห็ดหูหนูดำนั้น ตลาดทั่วไปมีหมดครับ เราต้องชั่งตวงน้ำหนักของส่วนผสมให้ได้ตรงตามสเปคของสูตร คือเอาส่วนผสมของตัวยามาอย่างละหนึ่งร้อยกรัมเท่าๆกัน วิธีที่จะรู้ชัดๆ คือไปซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมา มีขายตามร้านขายยาใหญ่ๆ ศึกษาภัณฑ์หรือไม่ก็ตามห้างทั่วไป วิธีใช้ก็เปิดเครื่องขึ้นมาครับ แล้วเอาถ้วยชามภาชนะที่จะใส่ส่วนประกอบยามาชั่งน้ำหนักก่อน นะจากนั้นต้องกดปุ่ม ที นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องชั่งมันตัดน้ำหนักภาชนะทิ้ง จากนั้นก็ใส่ส่วนผสมยาลงมาเลย ดูให้ได้น้ำหนักหนึ่งร้อยกรัมนะ ไม่ต้องถึงกับเป๊ะก็ได้นะ บวกลบนิดหน่อยโอเค จากนั้นก็ง่ายแล้วครับ เทน้ำสี่ลิตรลงหม้อ ปิดฝาต้มให้เดือด ด้วยการตั้งอุณหภูมิสูงสุด พอน้ำเดือดก็ลดอุณหภูมิลงมาครึ่งหนึ่งหรือน้อยกว่านั้น อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าเตาของคุณแรงเพียงใดนะครับ หากต้มไปสี่ชั่วโมงแล้วน้ำแห้งเหลือไม่ถึงหนึ่งลิตร แปลว่าต้องลดระดับอุณหภูมิลงมาอีก เทพุทราจีนกับเห็ดหูหนูดำลงไปก่อน แล้วก็ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่ง ค่อยใส่ขิงแห้งตามลงไป อันนี้เป็นความรู้ในเรื่องของสารสกัดนะ ที่ทำอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราจะต้มขิงไม่เกินสามชั่วโมงนะ ขณะที่พุทราจีนกับเห็ดหูหนูดำเนี่ยจะเกินกว่านั้นไปก็ได้ เท่าไหร่ก็ไม่ไม่ค่อยมีผลเสีย ซึ่งไอ้สามชั่วโมงของ ขิงแห้งเนี่ยนะ มันจะเป็นเวลานานพอดีที่จะสกัดสารที่เป็นประโยชน์ออกมาจากขิง แต่ก็ไม่นานเกินไป ที่จะทำให้สารในขิงเนี่ยมันกลายเป็นเรซิน เอ่อ ถ้าเรากินเรซินเข้าไปนะ มันทำให้ท้องผูกได้นะ ทุกครั้งที่ต้มนะครับ ห้ามลืมปิดฝาเด็ดขาด ไม่งั้นน้ำจะระเหยออกมาแล้วตัวยาจะไหม้นะ ควรใช้ฝาที่เจาะรูไว้ให้ไอน้ำระเหยหน่อยหนึ่งด้วย จะได้ช่วยให้ตัวยาเนี่ยมีรสชาติเข้มข้นขึ้น เสร็จแล้วก็รอครับ เมื่อครบสี่ชั่วโมงนับจากเริ่มใส่พุทราจีนกับเห็ดหูหนูดำลงไปนะ น้ำจะเป็นสีน้ำตาลเข้มจะออกน้ำตาลนะ แล้วก็หากพบว่าน้ำลดระดับลงเหลือน้อยกว่าหนึ่งลิตร อันนี้ย้ำเลยว่าแปลว่าเตาของคุณร้อนเกินไปนะครับ เอ่อ ต้อง ต้องทำใหม่แล้วก็ให้ ลดระดับอุณหภูมิลงมานะ จนกว่ามันจะได้ปริมาณที่ปริมาณสุดท้ายเนี่ยประมาณหนึ่งลิตรนะครับ
ตักเศษยาออกให้หมดนะ
จากนั้นให้นำผ้าขาวนะมากรองเศษออก เอาเฉพาะน้ำมาดื่มได้เลย เท่านี้แหละนะ จะกินร้อนๆหรือว่าจะแช่ตู้เย็นเก็บไว้กินก็ได้ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ สำหรับการได้สมุนไพรล้างไขมันในหลอดเลือดมา ที่โรงพยาบาลรัฐก็กำลังทำวิจัยอยู่นะว่าทำไมมันถึงได้ผล คือไม่สงสัยแล้วว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล แต่เขาอยากจะรู้ให้ชัดๆอธิบายให้ได้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะว่าเพราะอะไรมันถึงได้ผล ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมกัน ขอให้สุขภาพดีขึ้นกันทั่วหน้า